ชายคนนี้มีอายุ 58 ปีแล้ว แต่ก็ยังเป็นนักฟุตบอลอาชีพอยู่ เขาก็คือคาซูโยชิ มิอุระหรือรู้จักกันในนาม King Kazu หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า King Kazu เนี่ยเป็นพ่อของนักมวยที่เป็นขวัญใจแฟนมวยชาวไทยนั่นก็คือโคตะมิอุระ โดย King Kazu เริ่มต้นอาชีพฟุตบอลในปี 1986 ตอนนั้นเขาอายุเพียง 15 ปี เขาตัดสินใจที่จะได้บินไปที่บราซิล และเริ่มต้นอาชีพของเขาในทีมซานโตส หลังจากนั้นเขาก็ได้ย้ายไปเล่นในหลายทีมในลีกบราซิล จนในปี 1990 เขาก็ได้ย้ายกลับมาเล่นให้กับทีมเวอร์ดี้คาวาซากิหรือโตเกียวเวอร์ดี้ในปัจจุบัน นอกจากนี้แล้วเขายังได้เล่นให้กับทีมชั้นนำของ jleague อย่างเกียวโตซังงะ วิสเซลโกเบ และก็โยโกฮาม่า FC โดยปัจจุบันเขาเล่นให้กับทีมแอตเลติโกซูซูกะอยู่ในลีก JFL ด้วยสัญญายืมตัว นอกจากนั้นแล้วเขายังมีโอกาสได้ไปเล่นในลีกยุโรปอย่างทีมเจโนอาในลีกอิตาลี ทีมไดนาโมซาเกร็บในลีกโครเอเชีย แล้วก็ทีมโอลิเวเรนเซ่ในลีกโปรตุเกส ส่วนในนามทีมชาติญี่ปุ่นเขาลงเล่นไป 89 นัด ยิงไป 55 ประตูเลยทีเดียว และเขาเคยถูกบันทึกว่าเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลอาชีพที่มีอายุมากที่สุด เราคงคุ้นเคยกับนักฟุตบอลที่มักจะแขวนสตั๊ดเมื่อตอนอายุ 30 ปลายๆ แต่ไม่ใช่กับ King Kazu เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าเรารักในสิ่งที่ทำจริงๆเนี่ยอายุมันไม่สามารถหยุดเราได้ และถ้าหากว่าคุณอายุ 58 ปี คล้ายกับ King Kazu เนี่ย คุณยังจะทำในสิ่งที่คุณรักอยู่หรือเปล่า คอมเมนต์ด้านล่างกันได้นะครับ ชายคนนี้มีอายุ 58 ปีแล้ว แต่ก็ยังเป็นนักฟุตบอลอาชีพอยู่ เขาก็คือคาซูโยชิ มิอุระหรือรู้จักกันในนาม King Kazu หลายคนอาจจะไม่รู้ว่า King Kazu เนี่ยเป็นพ่อของนักมวยที่เป็นขวัญใจแฟนมวยชาวไทยนั่นก็คือโคตะมิอุระ โดย King Kazu เริ่มต้นอาชีพฟุตบอลในปี 1986 ตอนนั้นเขาอายุเพียง 15 ปี เขาตัดสินใจที่จะได้บินไปที่บราซิล และเริ่มต้นอาชีพของเขาในทีมซานโตส หลังจากนั้นเขาก็ได้ย้ายไปเล่นในหลายทีมในลีกบราซิล จนในปี 1990 เขาก็ได้ย้ายกลับมาเล่นให้กับทีมเวอร์ดี้คาวาซากิหรือโตเกียวเวอร์ดี้ในปัจจุบัน นอกจากนี้แล้วเขายังได้เล่นให้กับทีมชั้นนำของ jleague อย่างเกียวโตซังงะ วิสเซลโกเบ และก็โยโกฮาม่า FC โดยปัจจุบันเขาเล่นให้กับทีมแอตเลติโกซูซูกะอยู่ในลีก JFL ด้วยสัญญายืมตัว นอกจากนั้นแล้วเขายังมีโอกาสได้ไปเล่นในลีกยุโรปอย่างทีมเจโนอาในลีกอิตาลี ทีมไดนาโมซาเกร็บในลีกโครเอเชีย แล้วก็ทีมโอลิเวเรนเซ่ในลีกโปรตุเกส ส่วนในนามทีมชาติญี่ปุ่นเขาลงเล่นไป 89 นัด ยิงไป 55 ประตูเลยทีเดียว และเขาเคยถูกบันทึกว่าเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลอาชีพที่มีอายุมากที่สุด เราคงคุ้นเคยกับนักฟุตบอลที่มักจะแขวนสตั๊ดเมื่อตอนอายุ 30 ปลายๆ แต่ไม่ใช่กับ King Kazu เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าเรารักในสิ่งที่ทำจริงๆเนี่ยอายุมันไม่สามารถหยุดเราได้ และถ้าหากว่าคุณอายุ 58 ปี คล้ายกับ King Kazu เนี่ยคุณยังจะทำในสิ่งที่คุณรัก